สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ชาวโลก <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ อาทิตย์นี้สิ เราจะมาทำ quest สัปดาห์สุดท้ายนะครับ ในการรับชุดแฟร์สวยๆนะครับ เป็นการสุ่มดวงล้วนๆนะครับ <laughs> สายฟรีอย่างเราก็ต้องสุ่มดวงไปเรื่อยๆเนาะทุกคน เดี๋ยวยังไงเราไปทำ quest สัปดาห์สุดท้ายพร้อมๆกันเลยครับ ไป เดี๋ยวเราไป เวสเกรดก่อน เดี๋ยวเราจะไป เอากล่องก่อนทุกคน เอาคนไม่ไป อ่ะ เดินไปก็ได้ ใครจะดวงดีได้ชุดหนอ อยากได้ชุด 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 ตายยัง โอเค เรามาทันตีบอสพอดีทุกคน เดี๋ยวเราไปรับ quest ก่อน เป้าหมายของเราวันนี้ มีแค่ บอสนะครับ บอสกับกล่องอีก3กล่องแค่นั้น เพราะว่า ส่วนใหญ่ของเราครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลากมอนก่อน ไปทุกคนปล่อยบอทยาวๆ ขอ อนุญาตเร่งความเร็วนะครับ กินยาแบบ กินยาก่อน กินยาก่อน มินิบอสเกิดทุกคน เดี๋ยว เราอย่าวอกแวกนะครับทุกคน อย่าเพิ่งวอกแวก ถ้าตีมินิบอส จะได้การ์ดไหม เนี่ยทุกคนตอนนี้ผม จนมาก จนมาก เอาตังไปไอ้นี่ ซื้อของล่วงหน้า เอามาไว้ทำของ เวลาอัพแพดพรุ่งนี้เปล่า พรุ่งนี้วันที่9อัพแพดพรุ่งนี้ แมปใหม่ก็จะ ใหญ่ขึ้นนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไป อุ้ย มีคนมาโชว์ชุดเหรอ ไอ้ เธอได้ชุดอะ มันสวยว่ะ ไม่ได้อะทุกคน ดูชุดแบบราชวงศ์อะทุกคนสวยนะ ชอบมาก ชอบชอบชอบ ใส่วันคริสต์มาสก็ได้มั้งเนี่ย ถ้าแต่ง เข้าธีมหน่อยคริสต์มาสก็ได้ ตีมึงไงตีมึงเข้าธีมคริสต์มาส เหมือนตอนนี้ บอสจะตีเรานะทุกคน แล้วก็ buff ให้เพื่อนเรื่อยๆนะครับ buff ใส่บอสให้เรื่อยๆมันจะได้ตายเร็วๆทุกคนจะได้ตายเร็วๆไม่ใช่อะไร กิจกรรมแบบนี้เน้นลุมนะครับ เดี๋ยว สัก ผมมี plan นะครับทุกคนว่าจะลองไปเล่น Ragnarok Origin ดูนะครับ เห็นใน อะไรนะ เห็นในเพจ ในเว็บของ Ragnarok Origin อะ Ragnarok Origin Global อะ มันมีไอ้นี่ วิสาเว้ยวิสามันถือ ไม่ใช่ไม้กระทาสิ เหมือนไม้กายสิทธิ์ในแฮร์รี่พอตเตอร์อะผมอยากไปลอง มันจะมีอาวุธแบบนั้นจริงไหมวะ <laughs> อยากลองทุกคนอยากลอง เดี๋ยวเราไปถือไม้กายสิทธิ์อะ เดี๋ยวว่าจะลองชอแวบไปเล่นดูนะครับ เกมว่าจะลองไปดู แต่ไงก็ไม่ลืมนะ ไม่ทิ้งเกมนี้ด้วย เกมนี้ชอบ เกมนี้รักไปแล้ว ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง มาจะอยากไปลองใช้ไม้กายสิทธิ์ดู มันจะมีเหมือนในรูปโปรโมทหรือเปล่า อยากลองเห็น skill effect อะไรมันสวยดี ผมเคยลงทะเบียนไว้ล่วงหน้านานละ ตั้งแต่เกมมันเปิดให้ลงทะเบียนอะผมลงทะเบียนไว้แล้วแต่ผมไม่ได้เล่น ด้วย สถานการณ์ต่างๆ ปัจจัยต่างๆนะครับ เลยไม่ได้เล่นเลย ก็เลยได้เล่นแต่ ROM ที่เรารักล้วนๆเลย <laughs> ก็ลองไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับทุกคน ผมอยากไปลอง เห็นเขาบอกว่า อะไรอะไปอ่านบอกว่าเป็น อะไร เหมือน Ragnarok เวอร์ชันของแท้มั้ง ก็เลยอยากไปลองดู ผมว่า Ragnarok M ก็เหมือนของแท้นะทุกคน เพียงแค่กราฟิกกับมุมมองมันต่างกัน เฉยๆ น่าจะเป็นที่รูป แบบกราฟิกที่ต่างกันเฉยๆ แต่ว่าก็ให้อารมณ์เหมือนกันนะครับ แถมอาชีพก็เยอะกว่าด้วย ก็ชอบดี น่าจะเป็นความแตกต่างของเกม ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆก็สนุกครับทุกคนสนุก ไม่ได้อะไรมากมาย ผมเชื่อว่าเราเล่นเกม แล้วก็หวังความสนุกเนาะ เดี๋ยวเราไปตีโบลิ่งไทม์กัน กี่อันเนี่ย 3ตัว เดี๋ยวหาโบลิ่งไทม์แป๊บ quest จะได้เสร็จ โอเค ตอนนั้น กล่องน่าจะครบแล้วนะครับ เราไม่เอาเหรียญนะทุกคน เราไม่เอาเหรียญ แต่เรา หาที่เปิดกล่องเงียบๆแป๊บ ขอชุดได้ไหม ขอชุดเถอะนะ ขอชุดเธอได้โปรด ไป ขอชุดเธอได้โปรด ขอชุดเธอ โอเคทุกคน โอเคครับทุกคน อย่างไรก็ได้โลนดีครับ ดีดีดี ยิ้มทั้งน้ำตาเลย quest นี้ยิ้มทั้งน้ำตาครับ ไป ยังไงก็ อย่าเพิ่งท้อนะครับ อย่าเพิ่งท้อการเล่นเกมจะมีความสุขไว้นะครับทุกคน ใครได้ก็ยินดีนะครับ ใครได้ผมก็ยินดี แต่ใครไม่ได้ก็มากอดคอกันร้องไห้นะครับทุกคน <laughs> ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย ยื้อ ยิ้มหวาน ยื้อ นกแต่งหน้าด้วยอ่ะ ยื้อ